สวัสดีเจ้า ไผอยากกินยำหนัง หาซื้อก็บ่ได้ เยียะคนเดียวก็บ่จ้าง ดูคลิปนี้เลยนะเจ้า แม่ต้อมจะเยียะให้ดู ไผที่หาซื้อหนังฮอบางๆบ่ได้ หนังอย่างอี้ก็ใจได้เหมือนกันนะเจ้า แม่ต้อมซื้อมาจากกาดนัด แม่ต้อมเลือกซื้อที่เป็นก้อมใหญ่ๆอย่างอี้ แล้วก็เอามาซอยบางๆ ความหนาความบางอันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยเจ้า ซอยออกมาแล้วก็ได้จัดนักเหมือนกันนะเจ้า ตึงหมดนี้ห้าสิบบาท แม่ต้อมซื้อที่กาดนัดแถวแถวบ้านเจ้า ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เอาหนังที่เราซอยไว้ ลงไปต้มประมาณสี่สิบนาที หรือว่าจนกว่าหนังมันจะนิ่มดีเจ้า พอต้มจนครบเวลาแล้ว หนังก็สุกนิ่มดีแล้วนะเจ้า เอาไปล้างน้ำเย็น แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำไว้ ต่อไปก็เตรียมพริกแกงสำหรับยำหนัง ส่วนผสมของพริกแกงตึงหมดก็จะมีพริกแห้ง หอมขาวหอมแดง ข่า จะไคร้ แล้วก็กะปิ พริกแห้ง บดถั่ว ยำหนังที่ขาดบ่ได้ก็คือถั่วดินคั่วบดนะเจ้า วันนี้แม่ต้อมซื้อแบบที่คั่วมาแล้ว เอามาตำหยาบๆเตรียมไว้ เตรียมกระเทียมสำหรับเจียว จะใช้กระเทียมไทยก็ได้หรือว่ากระเทียมจีนอย่างแม่ต้อมก็ได้ ปอกเปลือกแล้วก็เอามาบด เอามาตำ เอามาสับได้หมดเลยนะเจ้า มะเขือส้ม บางคนก็ใส่ บางคนก็บ่ใส่ แต่แม่ต้อมว่าใส่แล้วมันทำให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นนะเจ้า ต้นหอมผักป้อมซอย ใครชอบใบมะกรูด เอามาซอยใส่ตัวก็ได้เจ้า ตอนนี้เตรียมครัวครบหมดแล้ว ตึงพริกแกง ถั่วดินคั่ว กระเทียมสำหรับเจียว มะเขือส้ม ต้นหอมผักป้อมซอย และก็หนัง ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป เราจะเจียวกระเทียมก่อนเจ้า เหลือน้ำมันติดกระทะไว้หน่อย คั่วพริกแกงให้หอมก่อน ใส่น้ำล้างโคกลงไปสักหน่อยนะเจ้า ผัดพริกแกงจนหอมดีแล้วก็ใส่มะเขือส้มลงไป ผัดจนกว่ามะเขือส้มจะสุก พอมะเขือส้มสุกแล้วก็ใส่หนังลงไปผัดให้เข้ากัน จิ้มรสชาติดูก่อนนะเจ้าก่อนที่จะปรุงเพิ่ม เพราะเฮาใส่ตึงกะปิแล้วก็เกลือลงไปแล้ว ถ้าจางไปก็ใส่ผงปรุงรส ผงชูรส น้ำปลา อันนี้ปรุงได้ตามชอบเลยเจ้า ปรุงรสจนถูกปากแล้วก็ปิดแก๊ส แล้วก็ใส่ถั่วดินคั่วบดลงไป กระเทียมเจียวใส่ได้นักตามชอบ สุดท้ายก็ต้นหอมผักป้อมซอย อย่างที่บอกนะเจ้า ไผชอบใบมะขูด ก็เอามาซอยย่อยๆ แล้วก็ใส่ลงไปตวย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ยำหนัง อาหารเหนือซอกกินยาก แต่ว่าทำบ่ยากเลย ไผอยากกินแล้วก็หาซื้อบ่ได้ ลองเอาสูตรนี้ไปทำกินดูนะเจ้า อยากให้แม่ต้อมทำคลิปเมนูอะหยังก็คอมเมนต์มาได้ แล้วปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า